My boyfriend เนี่ยเขาผมไม่เข้าใจทำไมเขาให้อันเนี้ย ไม่เข้าใจ อะไรวะ ฮะ โอเฮโยสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่น Pixel Painter ซึ่งผมเป็นคนที่วาด ทุเรศมาก <laughs> โอเคเราไปเล่นกันดีกว่า รายการเซิร์ฟเวอร์ ไหนดูสิ เชื่อมต่อนานจังเว้ย เมนูเลือดหัวใจ เอาเป็นอะไรดีเอ่ย เพลงเหรอ ไม่ละ ซูชิ อะไรดีอะ ทำไมมันน้อยจังวะ เอาเพลงก็ได้อะเพลง
กระตุกกระชาก
<laughs> กระตุกกระชากใจ อะไรวะน่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงลดเสียงพูดก่อน
จบ เอเลี่ยน
อะไรวะ <laughs> ช่างแม่ง เพลงเหรอ ผมจะเอาเป็นหูฟังแล้วกันนะ อะไรวะน่ะ อ๋อ หูฟัง ต้องมีคนแล้วก็หูฟัง เอาเป็นอย่างนั้นแล้วกัน ผมขอใช้สมาธิสักครู่ ผมว่าปิดเสียงพูดดีกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ ผมว่า จะวาดเป็นคนแล้ว เพลงยังไงวะ หรือวิทยุดี ผมขอคิดแป๊บนึง ผมเอาเป็นวิทยุแล้วกัน แล้วก็มีเสียงเพลงออกมา ใช่ใช่ใช่ โอเค ผมขอใช้สมาธิแป๊บนึง วิทยุมันเป็นแบบนี้ป่าวะ <laughs> วิทยุมันเป็นยังไงอ่ะ มีเสาอากาศด้วยมั้ง ไม่รู้อะ <laughs> เฮ้ย มันเป็นยังไงวะ ขอนึกภาพแป๊บ มีเสาอากาศด้วยมั้ง ใช่ใช่ใช่ ฮึบ ใช่ไหมวะ <laughs> กูมั่วปะเนี่ย ไม่เคยใช้วิทยุว่ะ ยังไงต่อ มีขีดขีดแล้วกันนะ ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม ไม่มันเหมือนพังอะไรอย่างเงี้ย อ่า วิทยุ ยังไงอะทำไม่เป็นน่ะ ยังไงดีเอาเป็นเสียงเพลงกันนะ ปึ๊บ ใช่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  โอ้ใช่เลยใช่เลยสวยจริงๆเลยว่ะ แล้วก็ยังไงอีก เอาเป็น ปึ๊บ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โอเคแค่นี้แล้วก็ระบายสีเลย <laughs> ไม่ใช่ ยังไงจอ มีขาตั้งนิดนึง ปึ๊บ ไม่ดีไม่เอาดีกว่า เอาเป็นแบบวางบนโต๊ะไหมเออวางบนโต๊ะแล้วกัน ปึ๊บ ส่วนตรงนู้นก็เป็นหน้าต่างอะไรเงี้ย สวยจริงๆเลยว่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ มันเหมือนอะไรวะน่ะ อันนี้เอาเป็นแบบ ข้างนอกกันไม่ใส่แล้วกัน แล้วก็ วางสีเลยกัน เลือกสี วิทยุของผมต้องสีเทาใช่สีเทา แปะ ส่วนดนตรีมันต้องมีหลากหลายสีเว้ย เริ่มจากสีแดง อุ้ยเข้มไป สีแดง สีเขียว สีเหลือง สวยจริงๆแล้วว่าส่วนโต๊ะก็สีน้ำตาลอ่อน โอเค ส่วนผนังก็เป็นสี ไม่เอ้ยเอา เป็นสีอะไรสีฟ้า ไม่เอาอ่อนอันนี้ นั่นมันอะไรวะนะ มีจุดนิดนึงด้วยนะ ปึ๊บ เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว จุดนี้ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นนี้ปึ๊บ ต่อไป ใส่เอาเป็นสี เริ่มจากวิทยุก่อนแล้วกัน ฮึบ2 วิโอเค เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ได้แค่นี้ อุ้ย สวยน่า ผมให้ boyfriend แล้วกัน boyfriend นะ boyfriend นี่อะไรเนี่ย <laughs> โกโกวาชิโนะอยากได้ อันนี้ผมให้คนนี้แล้วกันนะ ทำไมเขาให้คนนี้วะ ไม่เข้าใจ สวยจริงๆเราอะ เงียบดีสัตว์อะไรวะ <laughs> อันนี้อะไรอ๋อ เออว่ะเออว่ะ โสดเนี่ย <laughs> มีการนี้นะ ผมให้คนนี้แล้วกันเขาว่าเป็นคนเลย ก็โจทย์เพลงมันยากนะเออต้องทำใจ เอ้ยให้ของผมให้ของผมของผมสวยสุด อ้าวเพื่อให้ ไม่ของกูสวยสุดแล้วทำไมให้อย่างนี้วะ ดูดิเขาสองมาตรฐานอะผมให้ของผมของผมสวยสุด อ้าวเพื่อให้ ไม่ของกูสวยสุดแล้วทำไมให้อย่างนี้วะ ดูดิเขาสองมาตรฐานอะ โอ้โหโคตรสองมาตรฐานเลย มาคนนี้แล้วกัน สองมาตรฐานอะไรเยี่ยงนี่ เออโห เฮ้ย เฮ้ยโคตรสวยอ่ะมาใหม่ได้เหรอ ให้ boyfriend เนี่ยเขาผมไม่เข้าใจทำไมเขาให้อันเนี้ย ไม่เข้าใจ อะไรวะ ฮะ โคชิโนบุ อันนี้ใครนะกูจำไม่ได้ลืมชื่อแล้ว โซโลเอ้ยใช่วะทำไมวาดสวยขนาดนั้นวะเฮ้ย เรามาวาดเองแล้วเรามาดูวะ <laughs> โอเคบทเรียนไม่เอา เอาง่ายๆเอาง่ายๆ please please ง่ายๆง่ายๆหน้ากาก หน้ากาก ฮะ เอาเป็นหน้ากากอนามัยดีไหม ถ้าผมวาดเป็นคน ผมจะวาดได้ไหมวะ อยากวาดเป็นคนนะ ก่อนอื่นเราต้องนี้ใช่ไหม เราต้องร่าง โครงหน้าก่อน หูด้วยหูหูหู ไอ้เหี้ยแม่งไม่เท่ากันด้วยนะ อือหือ วาดยากเหมือนกันเนี่ย หูมันไม่เท่ากัน ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ดิ ไม่เหมือนกันสิวะ ประมาณนี้แหละขี้เกียจละ <laughs> อันนี้ก็ ทำให้มันเหมือนหูหน่อย ต่อไปวาดตาสินะ จะวาดได้ไหมเนี่ย เอาแบบเป็นหน้ายิ้มแล้วกัน <laughs> อย่างนี้ก็ได้จะได้วาดง่ายๆ แล้วก็คิ้ว เมตร ยังไงต่อดี <laughs> บานนี้แล้วกัน เดี๋ยวดูของคนอื่นดิ ผมเอาประมาณนี้แล้วกัน วาดได้แค่นี้แหละ ทรงแอฟโฟ สี มันต้องสีเทา เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะ แอฟโฟสีเหลือง เอ้เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะโอเคประมาณนี้ นี่ใส่เข้าไปเลย เอาเป็น <laughs> แอฟโฟสีเหลือง โคตรหล่อเท่หูมันไม่เท่ากันอ่ะขัดใจจริงๆเลย จะช่างมันเถอะ ต่อไปยังไง ใส่เมสต้องสีดำเว้ย เอาสีเทานอนไปใส่ ขออ่อนนี้ อ่อนไป โอเคประมาณนี้ ส่วนหูก็สี ไข่ๆแล้วกัน โอ้โห เฮ้ยไม่นะ ประมาณนี้แล้วกันนะ มันใส่ยากเลย ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวนี้เข้มไป สีนี้แล้วกัน ฮึบ วาง เฮ้ยไม่ เอ้า ไม่ใส่แม่งอ่ะ <laughs> เฮ้ยสวยอยู่สวยก็เฮียแล้ว โห เอาไปเลยสวยมาก ที่กูตั้งใจวาดคือแบบไม่มีใครให้เลยดูดิ แซด แซดสุดๆเลย <laughs> เออไม่ใครให้เลยว่ะแซดสุดโอ้โหอะไรนะเนี่ยให้คนนี้แล้วกัน <laughs> อันนี้คนไม่มีตา ยังวาดไม่เสร็จเคยอีดอก ให้คนนี้ อันนี้ยังได้แค่ร่างภาพอยู่เลยเนี่ย อันนี้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้แล้วมันมีคนให้ดูดิเหี้ยอะไรเนี่ยพวกมึงตาบอดกันหรือไงฮะ คนนี้ เออกูท้อ <laughs> กูท้อ คนนี้ชนะไป แล้วครับก็พอละพอละ ก็จบไปแล้วนะครับก็ ไม่ชนะเลย <laughs> เออท้อ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ คลิปใหม่จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันขี้เกียจนั่นแหละ ก็น่าจะมาทุกๆอาทิตย์แหละหนึ่งอาทิตย์ละหนึ่งคลิปน่าจะนะ โอเคมีแค่นี้แหละไปละบาย